หนุ่มพีชเปิดตัวแฟนสาวครั้งแรกค่ะแม่เรียกได้ว่ากับล่าสุดแล้วหนุ่มพีช พชรนั้นเปิดตัวแฟนสาวครั้งแรกพร้อมกับโพสต์อวยพรวันเกิดหวานหยดย้อยจริงๆถึงแม้ว่าจะไม่หวือหวาสักเท่าไหร่กับความรักครั้งใหม่ของหนุ่มพีชและสาวมินนี่แต่ว่าชัดเจนกันมาสักพักแล้วล่ะค่ะด้วยสไตล์ทั้งคู่เองที่ดูเข้ากันมากๆเลยโมเมนต์หวานๆก็มีออกมาให้ได้เรื่อยๆกับล่าสุดได้เห็นภาพของหนุ่มพีชโพสต์อวยพรวันเกิดสาวมินนี่ผ่านทางโซเชียลค่ะเป็น IG Story ที่โพสต์รูปมินนี่พร้อมกับข้อความ Happy Birthday พร้อมติด Hashtag ชื่อมินนี่นั่นเองต่อมาก็ได้มีการโพสต์รูปมินนี่ลง Instagram อีกครั้งพร้อมกับเขียนอวยพรวันเกิดสั้นๆโดยเขียนเอาไว้ว่า Birthday Kid Have a great one นะจ๊ะงานนี้ทำเอาเพื่อนๆและแฟนๆเข้ามากดไลค์แปะรูปหัวใจกันอย่างมากมายเลยทีเดียวทางทีมงานก็ขออวยพรให้สาวมินนี่นั้นมีความสุขมากๆค่ะ